สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ กรณีที่เจ็บป่วยจะใช้สิทธิการรักษาอย่างไรล่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ คือบุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบนะครับที่ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือว่ามาตรา สามสิบเก้า ครับ โดยจะมีการจ่ายเงินสมทบทุกเดือนตามอัตราที่กำหนดครับ ซึ่งถ้าหากว่าเจ็บป่วยนะครับก็จะต้องใช้สิทธิการรักษาเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นหากได้รับสิทธิ์เบิกจ่ายตรงจากกรมบัญชีกลาง หรือว่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เรียกว่าสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท รักษาทุกโรคนั่นเองครับ ก็จะยังคงได้รับสิทธิ์นั้นๆตามปกติครับ เนื่องจากว่าทางสำนักงานประกันสังคมนะครับไม่ได้ให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลครับ แต่จะให้เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ครับ กรณีที่ประสบอันตราย หรือว่าเจ็บป่วยครับ และกรณีทุพพลภาพรวมไปถึงนะครับ ก็จะจ่ายเป็นเงินค่าทำศพ กรณีที่เสียชีวิตครับ ซึ่งก็จะจ่ายตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดด้วยครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ